สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ สุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดนี้พูดถึงเรื่องบทบาทของผู้หญิงนะครับทั้งบทเลยก็เป็นคำสอนของเลมูเอล เลมูเอลนี่เป็นกษัตริย์นะครับแต่ว่าในประวัติศาสตร์นี่ไม่ได้บันทึกว่าเป็นกษัตริย์ของที่ไหนอย่างไรมีแค่บันทึกในตรงนี้นะครับก็เรารู้ว่าเลมูเอลนี่ก็เป็นกษัตริย์และกษัตริย์องค์นี้ที่มีเอกลักษณ์ก็คือว่ามารดาของพระองค์เนี่ยได้สอนท่าทีของเลมูเอลต่อสุภาพสตรีต่อผู้หญิงก็เหมือนกษัตริย์โซโลมอนนะครับโซโลมอนนี่เป็นลูกของพระนางบัตเชบาก็พระนางบัตเชบากับดาวิดก็สอนโซโลมอนและพระคัมภีร์ใน พระคัมภีร์เดิมเราจะเห็นอย่างหนึ่งว่าบิดามารดาเนี่ยเป็นผู้ที่สอนลูกนะที่ได้ใช้เวลากับลูกจึงหนุนใจเราทั้งหลายนะครับพ่อแม่ต้องให้เวลากับลูกเยอะๆอยู่ที่โบสถ์เนี่ยนมัสการร่วมกับลูกอยู่กับลูกอย่าปล่อยลูกที่จะเคว้งคว้างนะครับพ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่างแก่ลูกในคริสตจักรด้วยเช่นกันสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดนะครับจึงพูดถึงคำสอนของแม่แก่ลูกต่อสุภาพสตรีนะเรื่องของสุภาพสตรีนะครับในข้อที่หนึ่งก็จึงบอกว่า ถ้อยคำของเลมูเอลพระราชาแห่งมัสสาพระราชชนนีได้สอนคำนี้ไว้แก่พระองค์ในข้อที่สองบอกว่าอะไรเล่าลูกแม่เอ๋ยอะไรเล่าลูกแห่งท้องแม่เอ๋ยอะไรเล่าลูกแห่งคำปฏิญาณของแม่เอ๋ยข้อสามบอกว่าอย่าให้กำลังของเจ้าแก่ผู้หญิงและอย่าให้ทางของเจ้าแก่ผู้ที่ทำลายพระราชาใดๆคำสอนที่หนึ่งนะครับก็บอกว่าอย่าให้ชีวิตกษัตริย์นั้นให้กำลังแก่ผู้หญิงหรืออย่าให้ผู้หญิงคนไหนเพราะว่ากษัตริย์นี่เป็นไปได้นะครับคือเป็นกษัตริย์เนี่ยจะมีนางสนมมีผู้หญิงเยอะแยะนะครับแต่บอกว่าอย่าให้เสียแรงเสียงานเสียกำลังเสียตำแหน่งนะครับเสียเกียรติที่พระเจ้าให้ไว้เนี่ยกับผู้หญิงเพราะว่าถ้ากษัตริย์นะครับเอาแต่มัวเมาอยู่กับสนมนะครับนอนกับสนมนอนกับผู้หญิงนะครับหมกมุ่นแต่กามเนี่ยก็จะทำให้กษัตริย์ไม่มีเวลาที่จะปกครองประเทศหรือตัดสินคดีความนะหรือพูดอีกมุมหนึ่งนะครับเลมูเอลลูกของแม่อย่ามัวแต่ทุ่มเทเงินไปสร้างฮาเลมใหม่ๆนะครับหรือลุ่มหลงทางเพศเพราะว่ายิ่งล่วงประเวณีนะครับยิ่งทำให้ร่างกายทรุดโทรมจิตวิญญาณทรุดโทรม ฮาเลมมากไปนะครับก็ทำให้ราชวังก็น้อยหรือว่าทำให้ประชาชนทุกข์ยากลำบากเอาเงินทั้งหลายมาสร้างฮาเลมให้หมดเลยลูกต้องอย่าทำแบบนั้นนี่คือคำสอนที่หนึ่งสำหรับกษัตริย์นะครับก็คือระมัดระวังบางครั้งการให้กำลังแก่ผู้หญิงอีกมุมหนึ่งคือว่าเป็นลุ่มหลงนะครับอบายมุขผู้หญิงนะครับจึงทำให้รับใช้ไม่ดีบางคนรักแฟนมากกว่ารักพระเจ้ารักแฟนมากกว่ารักการปฏิบัติพระเจ้านะครับพูดถึงเรื่องแฟนปุ๊บงานเสียหมดเลยนะระวังเด็กผู้ชายบางคนสองนะครับอย่ายุ่งเกี่ยวกับของมึนเมาอยู่ในข้อที่ข้อที่สี่นะครับโอ้เลมูเอลเอ๋ยไม่สมควรพระราชาไม่สมควรพระราชาจะเสวยเหล้าองุ่นหรือผู้ครอบครองปรารถนาสุราของมึนเมาในสมัยนี้ในสมัยเรานะครับอาจจะไม่มีของมึนเมาเพราะว่าเราเป็นคริสเตียนเราจะเมาเนี่ยเมาอะไรครับเมาของมึนเมาของคริสเตียนเนี่ยก็คือพวกสิ่งเสพติดที่เราติดกันอยู่นะครับคือพวกความบันเทิงเนี่ยบางคนติดไลน์ติด เฟซบุ๊ก ติดอะไรมากมายนะครับจนไม่มีเวลาที่ฐานพระคัมภีร์ก็ผิดต้องระมัดระวังนะครับในพระธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดจะเป็นเรื่องราว ของกษัตริย์เลมูเอลซึ่งกษัตริย์เลมูเอลเป็นกษัตริย์ที่รับการสั่งสอนที่มีสติปัญญาจากพระมารดาคำว่าเลมูเอลนี้นะครับมีความหมายว่าอุทิศแด่พระเจ้าบางคนก็เชื่อว่ากษัตริย์เลมูเอลและอากูเนี่ยมาจากอาณาจักรมัสสาในอาระเบียตอนเหนือก็หมายความว่าพระมารดาของกษัตริย์เลมูเอลนี้เป็นแม่ที่ดีมากก็เลยสั่งสอนลูกว่าถ้าหากว่าจะเกี่ยวข้องกับผู้หญิงหรือจะแต่งงานก็ต้องมีลักษณะของสตรีอย่างไรบ้างแล้วได้ย้ำถึงสตรีที่ฉลาดที่ยำเกรงพระเจ้าและจากนี้ไปนะครับก็จะอธิบายให้กับเราในสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดซึ่งได้เกริ่นไปแล้วคำสอนของคุณแม่นะอาจารย์ใช้คำว่าคำสอนของคุณแม่คำสอนที่หนึ่งนะครับก็คือ ลูกที่ประพฤติตามคำสั่งสอนของมารดาเนี่ยก็เปรียบเสมือนคำตอบคำอธิษฐานที่มาจากพระเจ้าเพราะว่าอย่าให้มารดาของเรานะครับต้องเสียแรงที่ได้อุ้มท้องที่ได้สั่งสอนที่ได้คลอดออกมาต้องเสียชื่อเสียงแล้วก็เสียใจที่ลูกไม่เชื่อฟังในคำสั่งสอนของบิดามารดาในข้อสองและสามจึงบอกว่าฟังให้ดีลูกของแม่ฟังให้ดีลูกจากครรภ์ของแม่ฟังให้ดีลูกของแม่ผู้เป็นคำตอบคำอธิษฐานของแม่นะครับเพราะในธรรมชาติโดยปกติผู้หญิงสมัยนั้นใครก็อยากจะมีลูกพระคัมภีร์ก็บอกชัดเจนลูกเป็นมรดกที่มาจากพระเจ้าแล้วข้อที่สามก็บอกว่าอย่าเสียแรงกับเราอิสตรีอย่าเสียกำลังให้แก่บรรดาผู้ที่ทำลายกษัตริย์ในตรงนี้ก็ได้ย้ำในครั้งที่แล้วนะครับว่าการที่กษัตริย์นั้น มัวเมาในพระสนมหรือผู้หญิงเนี่ยก็จะทำให้การบ้านการเมืองนะอ่อนแอลงนะครับเอาเงินทุ่มเทในการสร้างฮาเร็มจะทำให้ร่างกายทรุดโทรมแล้วก็บางครั้งถ้าเจอสุภาพสตรีนะที่มาจากแคว้นต่างๆแล้วก็ ยั่วยุหลอกล่อให้กษัตริย์ปกครองด้วยความไม่ยุติธรรมกษัตริย์ก็จะกลายเป็นคนที่ไม่ดีแล้วก็ตัดสินใจผิดไปได้คำสอนของแม่คำสอนแรกก็คือต้องระวังอย่าให้ชีวิตล่มสลายเพราะมัวเมาในอิสตรีนะครับคำสอนของแม่คำสอนที่สองอยู่ในสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดข้อที่สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับยาวเลยเพราะว่าข้อเหล่านี้เป็นเรื่องของสิ่งมัวเมาทั้งสิ้นนะครับสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดในข้อที่สี่ก็บอกว่าเลมูเอลเอ๋ยมันไม่เหมาะสำหรับกษัตริย์ไม่เหมาะสำหรับกษัตริย์ที่จะดื่มเหล้าองุ่นไม่เหมาะสำหรับชนชั้นปกครองที่จะกระหายความมึนเมาก็คือถ้าจะเป็นผู้ปกครองเนี่ยต้องอย่ายุ่งกับสุราเมลัยเพราะว่าทำไมครับในข้อที่ห้าเมื่อดื่มแล้วจะลืมสิ่งที่ตราไว้ด้วยตัวบทกฎหมายความยุติธรรมก็จะลืมไปและจะเปลี่ยนบทบัญญัติทำให้ผู้ที่กดขี่ข่มเหงเดือดร้อนเห็นไหมครับก็จะทำให้การตัดสินคดีต่างๆขาดความยุติธรรมในข้อที่หกบอกว่าสุรามีไว้สำหรับคนที่กำลังพินาศเหล้าองุ่นมีไว้สำหรับผู้ที่ทุกข์ใจในข้อนี้ก็บอกชัดเจนนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่ดื่มเหล้าเมายาเนี่ยเขากุ้มใจนะเขาอยากจะลืมลืมความกุ้มใจนะแต่ถ้ากษัตริย์ไปดื่มสุราเมลัยนะครับก็จะลืมบัญญัติกฎหมายไปหมดเลยในข้อที่เจ็ดจึงบอกว่าให้เขาดื่มจะได้ลืมความอับจนและไม่นึกถึงทุกเข็นของตนอีกนี่คือสุราเมลัยสำหรับคนที่ทุกข์ใจคนที่ดีๆนะไม่ต้องไปดื่มเพราะว่าจะทำให้สิ่งที่เที่ยงตรงก็จะคดเคี้ยวไปได้ในข้อนี้กำลังจะสอนว่าชีวิตของกษัตริย์นั้นต้องใช้สติต้องมีสตินะครับถ้าไม่มีสตินี้จะปกครองประเทศชาติไม่ได้คำสอนจากแม่คำสอนที่สามนะครับพูดถึงเรื่อง กษัตริย์ต้องเป็นผู้ที่คงไว้ซึ่งความยุติธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดในข้อที่แปดบอกว่าจงเป็นปากเป็นเสียงให้แก่ผู้ที่ไม่อาจปริปากเพื่อตนเองเพื่อสิทธิของผู้ที่ไร้สิ้นไม้ตอกจงเป็นปากเป็นเสียงให้พวกที่พวกเขาที่จะตัดสินอย่างยุติธรรมจงออกบทบัญญัติเพื่อประโยชน์แก่ผู้ที่ยากไร้และขัดสนในข้อที่แปดที่เก้านี้นะครับก็จะพูดถึงกษัตริย์นั้นนะซึ่งเป็นเลมูเอลต้องเป็นผู้ที่เป็นปากเป็นเสียงให้คนจนไม่พอนะครับแต่ต้องออกบัญญัติกฎหมายด้วยเพื่อปกป้องคนจนเหล่านี้ต้องตัดสินอย่างยุติธรรมออกกฎหมายเพื่อผลประโยชน์ของคนขัดสนเหล่านี้นี่คือหน้าที่ของกษัตริย์ที่แม่นะครับก็ได้สั่งสอนลูกและคำสอนที่ สี่ต่อไปนี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภรรยาทั้งสิ้นใครที่อยากจะรู้ว่าภรรยาที่ดีนั้น เป็นอย่างไรนี่ต้องต้องฟังและใครที่กำลังจะเป็นภรรยาหรือเป็นภรรยาแล้วนะครับก็ต้องฟังในตรงนี้ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดตั้งแต่ข้อที่สิบจนถึงข้อที่สามสิบเอ็ดนะครับจะพูดถึงเรื่องสุภาพสตรีและในตรงนี้เองนะครับในพระธรรมเล่มนี้คือพระธรรมสุภาษิตมาจบลงนะครับในชีวิตของผู้หญิงคือผู้หญิงที่มีอุปนิสัยที่ดีงามผู้หญิงที่มีสติปัญญาล้ำเลิศมีทักษะหลายด้านและเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณาบางคนเข้าใจว่า ผู้หญิงในอุดมคติของพระคัมภีร์นั้นต้องเป็นคนสงบเสงี่ยมนะครับเรียบร้อยไม่ทำอะไรเอาแต่อธิษฐาน แต่ปรากฏว่าผู้หญิงในพระคัมภีร์ในพระธรรมสุภาษิตนี้กลับบอกว่าเป็นผู้หญิงเป็นภรรยาและเป็นแม่นะครับที่ยอดเยี่ยมเป็นผู้ผลิตผู้ส่งออกผู้จัดการนายหน้าซื้อขายที่ดินเป็นชาวนาเป็นคนช่างเย็บผ้านักตกแต่งบ้านเป็นคนค้าขายและรวมความเข้มแข็งและเกียรติยศของศักดิ์ศรีของนางไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้ชายเลยนะครับและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนี้ที่ได้กล่าวต่อไปนี้เกิดขึ้นจากความยำเกรงพระเจ้าของสตรีในพระคัมภีร์ในตรงนี้นะครับก็ไม่ได้กล่าวถึงรูปร่างภายนอกของนางเลยนะครับแต่ขณะเดียวกันสังคมของเราทุกวันนี้กลับสนใจรูปร่างภายนอกหน้าตาภายนอกสวยนะครับแต่ไม่เก่งดังนั้นเสน่ห์ของพระธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดข้อสิบจนถึงสามสิบเอ็ดนี้นะครับเป็นเสน่ห์เกี่ยวกับอุปนิสัยทั้งสิ้นอุปนิสัยถ้าเราเรามองข้ามนะครับพี่น้องลองคิดดูความสวยงามเมื่อแก่มาก็หมดไปละแต่อุปอุปนิสัยที่ดีงามจะอยู่อย่างยาวนานดังนั้นผู้หญิงที่ถูกบรรยายในบทนี้นะครับมีความสามารถเด่นชัดในเรื่องครอบครัวของนางมีฐานะทางสังคมแท้จริงนะครับนางเนี่ยเป็นภาพประมวลลักษณะของผู้หญิงในอุดมคติเมื่อฟังไปแล้วผู้หญิงบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้ยมันเป็นไปได้ยากเราคงทำไม่ได้นะไม่เป็นไรครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ให้มีท่าทีแรงจูงใจในการที่จะเลียนแบบให้นางเป็นต้นแบบให้นางเป็นแรงบันดาลใจที่คุณคิดว่าคุณน่าจะเป็นไปได้คุณอาจจะไม่สามารถเหมือนนางในพระคัมภีร์ที่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ทุกข้อนะครับแต่สามารถเรียนรู้จากหน้าที่การงานความสัตย์ซื่อความสุจริตและความเพียบพร้อมในตัวสตรีได้นี่คือเป้าหมายของพระธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดข้อที่สิบจนถึงข้อที่สามสิบเอ็ดได้กล่าวถึงผู้หญิงในอุดมคติในพระคัมภีร์สตรี หรือภรรยาในพระคัมภีร์ที่พระธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดได้กล่าวไว้นะครับในข้อที่สิบบอกว่าใครจะพบภรรยาที่ดีเลิศนางล้ำค่ายิ่งกว่าทับทิมมากนักสามีของนางไว้ใจนางอย่างเต็มที่และไม่ขาดสิ่งล้ำค่าอันใดเลยในตรงนี้นะครับก็ได้พูดถึงคุณค่าของภรรยาไม่ใช่เพียงแค่ดีนะครับแต่บอกว่าดีเลิศถ้าหากถามว่าเอ๊ะในพระคัมภีร์ดีเลิศเนี่ยจะยกตัวอย่างใครดีนะครับก็คือนางรูธเนี่ยนางรูธนี่ถือว่าเป็นผู้หญิงที่ดีเลิศเพราะว่าถึงแม้สามีตายไปแล้วนะครับนางรูธก็ยังดูแล แม่สามีต่อไปและพระเจ้าของสามีนะครับพระยะโฮวานางรูธก็ติดตามแล้วก็เชื่อฟังในพระธรรมรูธบทที่สามข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าบัดนี้ลูกเอ๋ยอย่ากลัวเลยฉันจะทำตามที่เธอขอทุกอย่างพี่น้องชาวเมืองทุกคนต่างรู้ว่าเธอเป็นหญิงจิตใจงามนี่คือนาโอมีก็ชมลูกสะใภ้นะครับดีเลิศมีจิตใจงาม คำว่าดีในตรงนี้นะครับมีความหมายว่าเป็นคนที่มีความสามารถด้วยและประโยคที่บอกว่าใครจะพบภรรยาที่ดีเลิศในข้อที่สิบนะใครจะพบเนี่ยหมายถึงผู้หญิงแบบนี้นะครับสมควรรับการยกย่องมากเหมือนกับที่เราได้ยกย่องสุภาพบุรุษเหมือนกับเรายกย่องสามีเราต้องยกย่องผู้หญิงคนนี้แบบกันนะเพราะว่าเธอเป็นคนที่ดีเลิศสามีทำไมครับก็ไว้ใจนี่คือลักษณะของผู้หญิงนะครับที่ดีเลิศก็คือจิตใจดีงามเหมือนนางรูธแล้วก็มีความสามารถในข้อสิบสองบอกว่านางนำสิ่งที่ดีมาสู่เขาไม่ใช่สิ่งร้ายตลอดวันเวลาของนางในความหมายข้อสิบสองก็คือเธอเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรอย่างสม่ำเสมอนำสิ่งที่ดีมาอย่างสม่ำเสมอและไม่ทำสิ่งร้ายมีจิตใจที่ให้เกียรติแก่สามีตอนนี้เราก็จะถามว่าเอ๊ะถ้าเราได้สามีแบบอับราฮัมทำยังไงดีอ่ะก็ชวนเราให้โกหกหาว่าเป็นน้องสาวที่จริงเป็นภรรยานะครับนางซาราเนี่ยก็พบประสบการณ์นี้แต่สิ่งที่นางทำได้คือวางใจในพระเจ้าแล้วก็เชื่อฟังสามีและสุดท้ายนะครับพระเจ้าเขาเข้ามาแทรกแซงทำให้อับราฮัมเนี่ยถูกกษัตริย์ฟาโรห์จับผิดได้นะครับอับราฮัมก็ต้องอายในข้อที่สิบสามบอกว่านางเลือกหาขนสัตว์และใยป่านและสองมือทำงานอย่างขยันขันแข็งข้อสิบสามนี้นะครับได้บ่งบอกว่าเธอเนี่ยทำงานด้วยความเต็มใจแปลตรงตัวก็คือด้วยมือด้วยความยินดีด้วยความขยันขันแข็งเป็นคนที่ขยันขันแข็งและทำด้วยความยินดีในข้อสิบสี่นะครับนางเป็นดั่งเรือสินค้าที่บรรทุกอาหารมาจากแดนไกลข้อสิบสี่ก็กำลังจะบอกว่าเธอเนี่ยทำการค้ารู้จักการทำธุรกิจด้วยนะครับในพระคัมภีร์ฉบับ เอ็น ไอ วี ใช้ว่าเหมือนกำปั่นของพ่อค้าก็คือ รู้จักที่จะทำการค้าเหมือนกับพ่อค้าทั่วไปเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถในข้อที่สิบห้านางตื่นขึ้นตั้งแต่ก่อนรุ่งสางเพื่อจัดเตรียมอาหารสำหรับคนในครัวเรือนและแบ่งอาหารให้บรรดาสาวใช้ข้อสิบห้านี้ก็ทำให้เห็นว่าเธอเนี่ยขยันทำอาหารแจกแจงให้กับคนใช้เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ทุกคนในครอบครัวนะครับในเรื่องข้าวยาปลาปิ้งก็ไม่บกพร่องข้อสิบหกนางออกไปสำรวจไร่นาและซื้อไว้และลงทุนทำสวนองุ่นด้วยเงินที่นางหามาได้ในตรงนี้ก็ทำให้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้นะครับมีการตัดสินใจที่ดีมีการวางแผนที่ดีมีการสำรวจไร่นานะครับว่าควรจะขายควรจะซื้อควรจะแลกเปลี่ยนเนี่ยก็หมายความว่าเป็นผู้หญิงที่สามารถทำธุรกิจการค้าได้ด้วยเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ดูแลทุกอย่างถ้าเราอ่านต่อไปเราจะเข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้นะครับสามีน่าจะเป็นทนายหรือศาลตุลาการไปพิพากษาที่ประตูเมืองแต่ภรรยาเนี่ยก็ดูแลจัดการบ้านเรือนธุรกิจของสามีอย่างทุกอย่างเลยนะครับในข้อที่สิบเจ็ดบอกว่านางทำงานอย่างขยันขันแข็งแขนของนางแข็งแกร่งสู้งานต่างๆก็หมายความว่าเป็นคนที่อดทนเป็นคนที่สู้หนักเอาเบาสู้นะนี่คือสภาพของสุภาพสตรีใน สุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นผู้หญิงที่ช่วยงานสามีคือสามีไปว่าความที่ประตูเมืองนะแต่ภรรยานะครับหนักเอาเบาสู้นะดูแลการงานการบ้านข้อสิบแปดนางดูแลกิจการให้ผลกำไรงอกเงยและกลางคืนตะเกียงของนางก็ไม่ดับในตรงนี้น่าสนใจนะครับคำว่าตะเกียงก็ไม่ดับเนี่ยแต่ตรงนี้มีความหมายที่หนึ่งก็คือว่านางเนี่ยนั่งวางแผนกลางคืนเพื่อวันต่อไปความหมายที่สองก็คือเป็นไปได้ว่ากิจการของนางงอกเงยงอกงามนะครับแล้วกลางคืนเนี่ยนางก็นั่งทำงานต่อให้สำเร็จไม่ปล่อยละเลยหรือว่าผัดวันประกันพรุ่งและจึงเห็นว่าผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นคนที่ดูแลกิจการให้กับสามีด้วยเหมือนกับส่งเสริมสามีนะให้สามีไปได้ดีทางด้านด้านการพิพากษาด้านการศาลให้ยุติธรรมไปเลยที่ประตูเมืองแต่ภรรยาก็ขยันดังนั้นผู้หญิงทำงานหนักขยันเนี่ยดีในมุมของอาจารย์นะครับดีอีกมุมหนึ่งคือส่วนใหญ่ผู้หญิงทำงานหนักขยันเนี่ยจะไม่อ้วน เพราะว่าสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงนะครับผู้หญิงไม่มีงานทำเนี่ยจะเครียดนะแต่ผู้หญิงมีงานทำนะครับทำงานหนักเนี่ยดีสุขภาพแข็งแรงแต่ไม่ได้หมายความว่าทำจนทรุดโทรมเลยนะครับต้องมีสติปัญญาด้วยเพราะว่าในพระธรรมสุภาษิตผู้หญิงคนนี้มีสติปัญญาด้วยนะครับรู้จังหวะรู้วาระรู้เวลารู้การบริหารทำให้กำไรนะครับเกิดผลงอกเงยขึ้นมา